สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นรีวิวจัดเต็มจริงๆนะคะ ก็คือกรุงสมบัติ BB Cushion ของเจนทั้งหมด สิบหก ยี่ห้อด้วยกันนะคะ วันนี้เจนก็เลยจะมาลองรีวิวแล้วก็ทายให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่า แต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างยังไง ตั้งแต่ของที่ high-end จนราคาถูกเลยนะ ตัวแรกที่เจนจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว เพราะนี่ก็คือ sulwhasoo BB Cushion ค่ะ ตัวแรกๆที่เราต้องนึกถึงเลย เพราะว่าเขาเนี่ยออกมานานแล้วนะคะ เป็นตำนานเลยก็ว่าได้ ตัวนี้นะคะก็เป็น cushion สายเกาหลี จึงมีความวาวที่เยอะมาก คือใครต้องการความวาวที่แบบสวยงามดูแบบเกาหลีหน้าวาวหน้าแบบวู้นะคะ บอกเลยว่าต้องใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการปกปิดนะคะ เจนก็ให้ระดับปานกลางค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเนื้อ BB Cushion เนี่ยมันคือเนื้อ balm ที่มีมอยส์เจอไรเซอร์ผสมอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะมันไม่มีการที่จะปกปิด มันเป็นไปไม่ได้เลยแหละที่ว่ามันจะปกปิดสู้กับรองพื้นได้นะคะ เจนเลยจะเปรียบเทียบกับความที่มันเป็น BB Cushion ละกันนะคะ เจนก็ให้ถือว่าระดับปานกลางปกปิดกำลังโอเคกำลังดีนะคะ แล้วก็ติดทนนานในระดับปานกลางค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ในประเทศร้อนของเราได้นะคะ คือร้อนตับไหม้ขนาดนี้เนี่ยก็ยังเอาอยู่นะคะ ไม่มีการเป็นคราบเลอะมากมาย เรื่องของความวาวเนี่ยเจนคงจะให้ระดับ ห้า คะแนนไปเลยนะคะ คือเต็ม ห้า ไปเลย ในเรื่องของการติดทนนะคะเจนก็ให้ไปเลย สาม คะแนน และส่วนในเรื่องของการปกปิดเจนก็ให้ระดับ สอง คะแนนแล้วกันนะคะ คือเขาไม่ได้มีการปกปิดแบบว่าโอ้โหทาแล้วไม่เห็นสิวเสี้ยนเลย คือมันก็มีบ้างอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ แต่ว่ามันเบาสบายผิวดีก็เลยถือว่าโอเค ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เฮ้ยควรจะมีถ้าเกิดใครรัก cushion นะคะ ควรจะมีไหนๆแล้วก็มาสายเกาหลีแล้วนะคะ งั้นตัวต่อไปเจนขอเป็นเกาหลีที่แบบ สูสีกันมากเลย นี่คือ history of whoo ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะคะ นี่เพิ่งจะเป็น favorite ของเจนในเมื่อ สอง เดือนหรือเดือนที่แล้วเองนี่แหละ และแบบโอ้โหชอบมากคุณขามันคุ้มค่าอมตะเลอค่ามาก แล้วดู packaging สิ โอ้โห packaging ก็ชนะเลิศแล้วอะไม่มีไม่ได้ อันนี้เจนพูดเลยนะไม่มีไม่ได้คือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มีการปกปิดระดับสุดยอด แต่ว่าผิวมันดูดี มันดูแบบสุขภาพดี มันดูแบบ มันดูดีอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันดูดี ผิวมันดูดี คือมันดูดีอะตัวนี้น่าจะเป็น BB Cushion ที่อยู่ใน top สาม ของเจนในดวงใจเจนเลยนะ เจนรู้สึกว่ามันดีมาก มันทำให้คุณดูผิวสุขภาพดี โดยที่คุณไม่ต้องกินอาหาร clean food anymore คุณไม่ต้องกินอะไรดี คุณไม่ต้องกินน้ำเยอะ แต่ผิวคุณดูอิ่มน้ำ ฉ่ำวาว ดูสุขภาพดี ดูผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเจนให้คะแนนนะ สรุปเลยละกัน เจนให้คะแนนเป็น ห้า สาม สอง ค่ะเจนจะบอกเทคนิคนิดนึงละกันนะคะ คือถ้าเกิดคุณอยากให้ผิวของคุณดูสุขภาพดี ดูผิว glow เหมือนคนเกาหลีเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณต้องลงรองพื้นให้หนา ให้ปกปิดสิวให้ได้มากที่สุดมันไม่ใช่นะคะ คุณต้องเผยผิวของคุณให้ได้มากที่สุด แต่ขอเอาสี coloration ออกแบบพวกที่เป็นสีแดง รอยเขียว รอยดำรอยม่วงเนี่ยเอาออกให้หมด และผิวคุณจะดูสวยสุขภาพดีค่ะ มันไม่จำเป็นต้องปกปิดหนายิ่งหนายิ่งโบมันยิ่งดูคุณไม่สุขภาพดีนะ ต้องบอกเลย นี่เลย Laneige นะคะ คือ Laneige เนี่ยเขาจะมีออกมา สอง รุ่นด้วยกันนะคะ มีรุ่นที่เป็น Pore Control นะคะ จะเป็นฝาสีฟ้าแบบนี้ และก็รุ่นที่เป็น Original ของเขานะคะ ก็จะเป็นฝาสีขาวค่ะ โอเค งั้นเรามารีวิวทีละตัวแล้วกัน เรามาพูดถึงตัว Original ของเขาก่อน ตัวนี้เนี่ยจะต้องพูดเลยนะว่าเขาปกปิดดีมาก ดีกว่า sulwhasoo อีกนะคะ ก็คือมีเนื้อที่หนากว่า มี texture ที่หนากว่า มาเลยทำให้ปกปิดพวกรอยสิวรอยแผลเป็นได้ดีกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของความวาวของเขานะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเกาหลีเนี่ยความวาวของเขานี่มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะสู้ความวาวของ sulwhasoo ไม่ได้ เพราะว่าคิดว่าเป็นเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยหนากว่า จึงทำให้มัน reflect ผิวเราไม่เท่า คือต้องพูดก่อนว่าการที่จะทำให้ผิวดูวาวฉ่ำน้ำเนี่ย มันต้องบางนะ มันจะ reflect ผิวจริง ๆ ของคุณออกไปและนั่นอาจจะทำให้เกิดความวาว เกิดความ reflect ของผิวหนังจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Laneige รุ่น Original เนี่ยเจนก็ให้คะแนนเป็น สี่ สาม สาม ละกันค่ะ ส่วนรุ่น Pore Control นะคะเจนต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีเนื้อสัมผัส feeling texture การปกปิดนะคะ เท่ากับตัว Original ของเขาเลย แต่แค่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของความติดทนนานมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เจเลยอาจจะให้ในเรื่องของการติดทนนาน สี่ คะแนนไปเลยนะคะ แต่อันอื่นเนี่ยก็คะแนนเท่ากับตัว Original ของเขาค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาสายฝรั่งกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือ Lancôme ค่ะ Lancôme เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะมากสำหรับสาวที่มีผิวดำผิวผิวน้ำผึ้งผิวขาว ผิวชมพู ผิวเหลือง เพราะว่าเขามีสีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโทนดำเข้มไปเลย เขาก็มีความวาว เช่นเดียวกันไม่แพ้กับสัญชาติเกาหลีเลยนะคะ ก็เบาสบายผิวมาก คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นเรื่องรอยสิวนะเจนว่าอันนี้เนี่ยเหมาะมากเลย BB Cushion สัญชาติฝรั่งนะคะเขาทำสีออกมาดีกว่าพวกเกาหลีมากเลย คือสีเห็นไหมว่ามันจะเป็นสีโทนเหลือง คือเวลาทาลงไปมันจะดูเป็นสีผิวเรามากเลยนะ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบพวกเกาหลีเนี่ยเขาจะมีติ่งความเป็นส้มและชมพูนิดๆ ถ้าเกิดคุณกลัวหน้าคุณจะลอยหน้าจะเทาเนี่ย แนะนำให้ใช้พวกสายฝรั่งจะดีกว่า น่าจะเหมาะกับคุณมากกว่า สรุปคะแนนกันนะคะจะให้ตัวนี้เป็น สี่ สี่ สาม ค่ะ ต้องแบบเปิดตัวอลังการมาก เพราะนี่คือ วาย เอส แอล นะคะ คือดู packaging สิ ว้าว Fusion Ink Cushion Foundation ค่ะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมว่าชื่อของเขาเนี่ยมี Foundation อยู่ก็เลยจะบอกว่าเป็นตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ปกปิดดีเยี่ยมเลย คือมีความหนามากกว่าตัว BB Cushion ทั่วไป เพราะ BB Cushion คือ บี บี มันคือบาร์แต่ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขาคือ Foundation เลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการปกปิด เหมือนเขาเอา Foundation ของเขาปกติเนี่ยมาละลายน้ำมาอยู่ในฟองน้ำแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความวาวนะคะ ก็ไม่มีความวาวเลยนะ คือจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อให้หน้าวาว สรุปคะแนนนะคะเจนก็ให้เขาไปเลย สาม ห้า สาม ค่ะ ว้ายเกือบร่วงตัวต่อไปนี้นะคะจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปกปิดดีที่สุดแล้วตั้งแต่ BB Cushion สร้างขึ้นมาเลยนะคะ คือนี่เลย MAC Light Plus นะคะ ก็คือ Lighting Full C S P F ห้าสิบ พี เอ บวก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 เฮ้ยมีสี่บวกแน่ Quick Finish Compact ค่ะ คือตัวนี้ต้องบอกกันเลยนะเจนว่าไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็น BB Cushion จะรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นมากๆ และคุณต้องเข้าใจว่ารองพื้นของ MAC นี่อมตะยิ่งใหญ่อลังการมาตั้งแต่ไหนแล้วนะคะ คือรองพื้นของ MAC เนี่ยติดทนนานมากขึ้นชื่อเลยนะ และเจนคิดว่ามันเหมาะกับสาวผิวมันมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนผิวมัน และต้องการ BB Cushion ที่ใช้ง่ายและปกปิดมากเนี่ยเจน แนะนำตัวนี้เลย คะแนนรวมของเขานะคะเจนก็ให้ไปเลย สองห้าห้า ค่ะ ที่ให้ สอง ความวาวนะ คือมันไม่มีความวาวเลยอะต้องพูดเลยว่ามันเป็นสัญชาติฝรั่งจริงๆ เป็นอเมริกันจริงๆนะคะ ไม่มีความวาว Estee Lauder ค่ะ Double Wear Cushion เจนเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ น่าจะคุ้นเคยกับ Estee Lauder Double Wear Foundation คือเป็นรองพื้น number one ของของชีวิตเจนเลยนะ Double Wear Cushion ก็คือการที่เอาไอ้รองพื้นอันนั้นเนี่ยมาละลายนานแล้วก็มาใส่ในฟองน้ำแล้วกลายเป็น cushion compact แบบนี้นะคะคะแนนของเขานะคะเจนก็ให้เท่ากับ MAC เลยนะคะ ก็คือ สองห้าห้า คือคะแนนเท่ากันเลย แต่มีสิ่งที่ไม่เหมือนกันนิดเดียวเลยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะบางกว่า คือไม่หนาเท่ากับ MAC เลยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆ คนที่ต้องการปกปิดแต่ไม่หนักหน้ามากนะคะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่า MAC คือ MAC จะรู้สึกว่าหนักหน้ามาก ตัวต่อไปนะคะ คือนี่เลย Givenchy นะคะโหตัวนี้นี่ต้องบอกกันเลยว่า packaging นี่ก็โอ้โห คือพลาสติกอะแต่ว่ามีรูเป็นเป็นรูโลโก้ของ Givenchy เขานะคะ เห็นไหมคะพอกดแล้วจะมีผลิตภัณฑ์โผล่ออกมาแบบนี้ค่ะ แปลกดีทันสมัยดีเท่ดีนะคะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย practical คือมันไม่ค่อย ใช้ไม่ค่อยง่ายอะ่ะ คือเวลากดมาเป็นฟองน้ำเนี่ย ตัวฟองน้ำเนี่ยมันจะทำให้ดูดผลิตภัณฑ์มาได้สม่ำเสมอครบถ้วนนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีรูที่ออกมาบ้างออกมาเยอะบ้างออกมาน้อยบ้าง แล้วก็จะได้เป็นความ look แบบเป็นผิวๆอ่ะ แล้วก็ไม่มีความวาวเลยนะ คือดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่เหมาะกับการใช้แป้งไปเลยนะ คือเจนลองใช้แป้งแล้วมันจะ cakey อ่ะ คือมันเหมือนแบบมันเป็นฝุ่นๆ เป็นผงๆยังไงดูไม่รู้อ่ะ ดูไม่เป็นผิวเลย ก็เลยคิดว่าควรใช้เดี่ยวๆ แล้วปล่อยให้มันซึมเข้าไปกับผิวเอง เพราะว่ามันติดทนดีในระดับที่ว่ามันไม่ต้องทาแป้งนะคะ คะแนนนะคะเจนก็ให้เป็นเลยประมาณ สองห้าสาม แล้วกันค่ะ เฉยๆ แล้วยิ่งราคาของมันไม่ถูกเลยนะ ก็เลยยิ่งก็เลยยิ่งเฉยๆ เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็เลยคิดว่า โอเคอ่ะแบบของดีก็คือดูดีนะ ซื้อไว้ประดับบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ไม่ใช่ว่าเจนพูดแล้วว่ามันดี แล้วไปซื้อตามไม่ใช่นะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูก่อนว่ามันถูกกับผิวคุณไหมถูกกับสีคุณไหมอะไรอย่างงี้ก็ให้ไปลองกันก่อนดีกว่าค่ะอ่ะ มาถึงตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว้าว Dior Snow นะคะ Bloom Perfect ผิวคุณเหมือนคริสตัลเลยอะคือมันมีความวาวแบบคริสตัลแต่ไม่ใช่วาวแบบวาวเกาหลีหน้าวาวแบบ คือเกาหลีต้องเข้าใจว่าเกาหลีหน้าวาวเกาหลีเนี่ยเหมือนหน้ามันเลยฝรั่งเนี่ยวาวของเขาอะมันดูเหมือนหน้าคุณเป็นมุกเป็นแบบเหลือบๆดูแบบ เวลาคุณขยับหน้ามีแสงกระทบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นแบบนั้นเลยนะคะ คือมีความวาวแบบนั้นไม่ใช่ความวาวแบบดูมันอะคะแนนของเขานะคะเจนก็ให้ไปเลย สี่สี่สอง ค่ะการปกปิดเนี่ยเจนรู้สึกว่าเขาไม่ได้ปกปิดเล ย จะรู้สึกว่าเหมือนเราทา ซี ซี ครีมมากกว่านะคะ คือมันรู้สึกว่ามันปรับสภาพสีผิวเราให้ดูผ่อง ดูชมพู ดูสวย ดูเปล่งสว่างใสอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ปกปิดรอยสิวรอยแผลเป็นไม่ปกปิดเลย และในเรื่องของการคุมมันเจนถือว่าก็ถือว่าโอเคนะคะปานกลาง คือถ้าเกิดเวลาไปออกแดดมากๆเนี่ยเจนก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แต่เจนเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อยู่ในห้างอะอยู่ในห้างอยู่ในแอร์อยู่ในแท็กซี่อยู่ใน บี ที เอส อยู่ใน เอ็ม อาร์ ที อยู่ในบ้านเปิดแอร์กันหมดใช่ไหมคะ หรือว่ามีแต่เราอะ Bobbi Brown นะคะ คือเขาได้รับ inspiration จากนี่เลย อันนี้คุณคุณไม่เอ่ย เห็นฝาแบบนี้แล้วคุณคุณไม่เอ่ยแบบเนี้ย อันนี้เนี่ยก็คือฝา coffee นะคะ เวลาเพื่อนๆใช้เนี่ย เพื่อนๆก็เปิดฉีกอันเนี้ยขึ้นมา แต่ว่าไม่ต้องเปิดสุดนะคะ เปิดแค่แบบพอดีที่เราจะบีบ cushion ได้ แล้วเราก็ค่อยปิดเขากลับไปที่เดิมแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ cushion ที่สดใหม่ตลอดเวลาเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงมีปัญหานี้กันนะคะ ถ้าเกิดคุณเคยใช้ BB Cushion มาก่อน คือใช้ไม่ถึงเดือนก็แห้งไปแล้ว ซื้อกระปุกมา สองสามพันแป๊บเดียวใช้ไม่ถึง สิบ ครั้งก็แห้งแล้วนะคะ อันนี้ฉลาดมากนะ จะต้องแบบขอบคุณ Bobbi Brown ควรจะมีมานานแล้วอะและส่วนเนื้อ Product ของเขานะคะ เจนให้คะแนน สาม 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 เลย คือเจนรู้สึกว่าเขาปกปิดไม่ได้เยอะ คือต้องเข้าใจว่า Bobbi Brown เนี่ยรองพื้นของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เน้นของการปกปิด เขาก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ของเขามาไม่ว่าจะเป็นแป้งรองพื้นหรือ cushion ก็ตามนะคะ มีเนื้อที่บางเบาและเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวัน และไม่ได้ปกปิดระดับขั้นสุดยอดมาก คือเขาเชื่อว่าปกปิดแบบนี้กำลังดีดูเป็นผิวดูเป็นธรรมชาตินะคะ จะเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดใครชอบงานผิวๆและไม่ได้เป็นสายเกาหลี ไม่ต้องการที่หน้าดูลอยดูสว่างเกินไปเจนก็แนะนำว่า Bobbi Brown ก็น่าจะตอบโจทย์กับคุณนะคะ มาถึง High End ตัวสุดท้ายนะคะ คือนี่เลย เอส เค ทู ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเจนไม่แน่ใจว่าที่ไทยได้มายังนะ แต่เจนได้มานานแล้วตั้งแต่เจนไป ไปบาหลีต้นปีนะคะ คือเขาออกมาแต่ยังไม่ได้วางขายช่วงนั้น แต่เจนก็ไม่แน่ใจว่าที่ไทยเนี่ยมายัง แต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะแปลกกว่าตัวอื่นนะคะ เจนเลยมาพูดถึงตัวสุดท้าย เพราะว่าเขาไม่ใช่ BB Cushion แต่เขาเป็น Foundation Compact นะคะ เป็น Foundation ตัวแรกของเขา มันก็เลยแบบเฮ้ย น่าติดตาม น่าดูนะคะ คือออกมาสวยมากเลยดูนี่สิ เขามีสีม่วง สีเหลืองและสีผิวนะคะ คือมันคือคอลเลกชัน คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ ว่ามันจะทำให้ปรับสภาพสีผิวของคุณให้สม่ำเสมอได้มากที่สุด ให้ใช้กับแปรงค่ะ แล้วแป้งของเขาอ่ะคือนุ่มมาก นุ่มจริงๆอ่ะ คือแบบโอ้ยนุ่ม สามารถพกพาไปไหนก็ได้ดูดิ เก็บแทบจะครึ่งหนึ่งของ วาย เอส แอล นะคะ คือแบบบางมากไม่ประหยัดพื้นที่นะคะ ตอนที่เจนได้ลองใช้เขาครั้งแรกที่บาหลีนะคะ คือต้องเข้าใจว่าบาหลีประเทศร้อนมากเลยนะ มันเลยต้องมีการเติมระหว่างวันบ้าง แล้วตอนที่เจนเติมอ่ะสามารถทาทับได้สบายแล้วก็วนแบบบนผิวได้สบายเลย ต้องบอกเลย เอส เค ทู เขาเน้นเรื่องผิวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการงานผิว และของที่แบบพกพาสะดวกเติมระหว่างวันได้ แล้วคือบำรุงผิวไปในตัว เจนก็เลยจะจะแนะนำว่าลองใช้ เอส เค ทู ดูนะคะ อันนี้ก็ work เหมือนกัน เจนเลยจะให้คะแนนอยู่ที่ สาม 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 นะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นทั้งหมดของ High End BB Cushion เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาพูดถึง Drugstore อะไรที่สบายกระเป๋าขึ้นมานิดนึงละกันนะคะ เอาละค่ะ ตัวแรกที่เจนไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว แล้วต้องให้เกียรติเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวแรก ๆที่ออกมาเลยก็คือนี่เลย Face Shop นะคะ เป็นอะไรที่เจนแนะนำน้องๆ หลายๆคนนะคะ น้องๆนักศึกษาที่อยากจะซื้อ BB Cushion แต่ไม่มีงบซื้อมากเนี่ย เจนก็แนะนำให้ซื้อ The Face Shop นะ เพราะว่ามันดีอะและตอนนี้ The Face Shop มีรุ่นที่ออกมาเป็น Mickey Mouse เป็นดิสนีย์อะไรเงี้ย น่ารักมากเลยของความวาวนะคะ แน่นอนเลยค่ะ เพราะเขาเนี่ยเป็นสายเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นเจนจะให้ สี่ คะแนนเลยนะ เรื่องของความวาวที่มันดู dewy ดูผิวสุขภาพดีค่ะ และในเรื่องของการปกปิดและเรื่องความติดทนเนี่ยเจนให้ สาม คะแนนนะคะ สอง อันเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันติดทนปานกลาง สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าไม่ได้ติดทนระดับที่แบบโหหนักหน้าแบบติดแบบแน่นหน้าแน่นมากตัวนะคะ ที่เพิ่งออกมา ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ BB Cushion นะ แต่ว่าเป็น ซี ซี Cushion ค่ะ ซี ซี Cream เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นการปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ Intense Cover แล้วก็รุ่นที่เป็น Moist Ultra Moist นะคะ คือตัวนี้จะต้องบอกก่อนเลยนะว่าไหนที่เจนผิวแห้งมากๆ เป็นแบบเป็นขุยๆเลยอะเจนชอบใช้ตัวนี้ ตัวนี้ moist มาก คือเหมือนทาสกินแคร์เลยอะส่วนตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามันจะมีการปกปิดมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะคะเจนเลยจะให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ สี่ สอง สอง นะคะ คือมันเนี่ยมีความวาวมาก คือลงแล้วมันวาวแบบสวยอะแต่มันมีความที่บางมาก พอมันบางมากๆเนี่ยมันไม่สามารถปกปิดได้มาก ซี ซี Cushion Intense Cover ตัวนี้เนี่ยก็มีการปกปิดมากขึ้น เจนก็เลยจะให้คะแนนอยู่ที่ สี่ สอง สาม นะคะ คือเขามีความบางเท่ากันเลยนะ มีความรู้สึกเท่ากันเลย แต่ว่าปกปิดได้ดีกว่านิดนึง คือสีเขาเนี่ยจะแน่นกว่า Maybelline New York นะคะ BB Cushion Strong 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 มีความแบบ มีความแบบติดทน มีความแน่น มันติดทนมาก คืออันนี้ Amazing มากเลย ไม่เชื่อว่า Maybelline New York สามารถทำ BB Cushion ออกมาแล้วติดทนได้ขนาดนี้ เจนเลยจะบอกว่าใครกำลังมองหา BB Cushion ที่ติดทนนาน ราคาประหยัด เจนสรุปคะแนนให้เลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ สาม สี่ สี่ ค่ะ คล้ายๆกับ Estee Lauder Double Wear แต่ไม่มีงบที่จะซื้อก็ใช้ตัวนี้ได้ คือต้องบอกว่า BB Cushion เนี่ยมันแห้งเร็วนะ คือถึงจะซื้อ Estee Lauder มา เจนคิดว่าใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ถือว่าแห้งแล้ว ก็แห้งไปแล้ว สอง เดือนอาจจะไม่อยู่ด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยคิดว่า ประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะ ของที่คุณภาพเท่ากันแต่ประหยัดกว่า นี่ก็คือทั้งหมดของ BB Cushion ที่เจนเอามาให้ดูในวันนี้นะคะ ต้องบอกกันเลยนะว่าทุกตัวเนี่ยดีหมดนะคะ แต่ว่าเขาทำมาให้ตอบโจทย์สำหรับสาวแต่ละคนสำหรับคนที่ผิวมันผิวแห้งสีผิวที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือความเห็นส่วนตัวของเจนนะคะ คิดดีๆก่อนซื้อค่ะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เจนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย